안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ สอง วงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่ปล่อยเพลงมา comeback มาในวันนี้นะก็คือ ITZY แล้วก็ Kiss of Life ตอนนี้นะครับ ITZY กับเพลง Gold แล้วก็ Kiss of Life กับเพลง Get Loud ได้ปล่อย MV แล้วก็ปล่อยอัลบั้มทุกอย่างมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เราก็จะมาชวนทุกคนเมาส์กันว่าฟังเพลงแล้วดู MV แล้วเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่ของ ITZY กันก่อนเลยดีกว่ากับเพลง Gold รอบนี้ ITZY เนี่ยกลับมาแบบ full team ครบแก๊ง ห้า คนแล้วนะครับลีอากลับมาเสริมทัพความปังทำให้เพลงเนี่ยดูแบบปังขึ้นมาเลยและ ITZY เนี่ยก็คือ position ครบ ห้า คนแล้วมันสมมงสมศักดิ์ศรีมากๆ กลับมาครบ ห้า คนก็สวมมงครบ ห้ามงกันไปเลยนะครับถ้าจบ ITZY ก็ยังคงมีคอนเซปต์มีกิมมิคของวงคือการสวมมงกุฎอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเป็นการสวมแบบท่าใหม่เพลงรอบนี้นะครับมีทั้งคนที่แบบว่าโอเคชอบความแปลกใหม่ของ ITZY แต่ก็มีบางส่วนเหมือนกันที่มองว่าเพลงอาจจะยังไม่ค่อยติดหูหรือเปล่า อยากให้ทางทีมงานเนี่ยเลือกเพลงที่เข้ากับ ITZY มากกว่านี้ บ้างก็มีที่บอกว่าฟังแล้วรู้สึกถึงวงรุ่นน้อง ก็แล้วแต่คนไปนะครับว่าจะชอบแบบไหนกันก็เรื่องความชอบมันแบบว่าไม่สามารถจะแบบสั่งกันได้หรือว่าห้ามกันได้นะครับบางคนชอบฟังครั้งแรกก็บอกนี่คือ ITZY แบบใหม่แบบสับที่ถูกต้อง MV ลงทุนมากขึ้นกว่าเดิม แฟนๆบอกว่าเมื่อเทียบกับก่อนหน้านั้น เพราะว่ารอบนี้กลับมาครบ ห้า คนแล้วด้วยตัว MV เนี่ยคือแบบไม่ติเลย เพราะว่าสวยแล้วก็เลิศมาก ความ ซี จี เอ่ยนะครับ ความแบบใช้ทีมนักแสดง ทุกอย่างคือมันดีไปหมด และที่สำคัญคือ ITZY ทุกคนสวยเป๊ะปัง ซีนดีกันมากเลยครับ ไม่มีใครที่แบบหายไป ไม่มีใครที่จม ต้องรอดูตอนขึ้นโปรโมทบนเวทีหรือว่าบนรายการอีกที เพราะว่าดูกับ performance แล้วเนี่ยมันปังมากแน่นอนถ้าเป็น ITZY ในส่วนของ Kiss of Life นั้นนะครับก็มากับเพลง Get Loud ปล่อยออกมาแล้วเรียบร้อยรอบนี้ comeback ด้วย title หลักกันเลยทีเดียวนะครับ MV ดีงามสุดๆ จนไม่คิดว่ามาจากค่ายเล็ก เพราะว่าลงทุนหนักมาก สี่สาวเปลี่ยนลุคกันฉ่ำสวยเป๊ะปังกันหมดเลยนะครับ ฉีกจาก Sticky มาแบบสิ้นเชิง มีท่อนที่นัตตี้ได้แรปด้วยนะครับ เรียกได้ว่าปังตั้งแต่เริ่มต้นเพลงจนถึงจบเพลง แต่ก็มีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบเหมือนกันบางคนก็บอกว่าเพลงดีมากเลยนะ ตรง taste สุดๆ แต่บางคนก็มองว่าเป็นเพลงของ Kiss of Life ที่เป็น title หลักที่ชอบน้อยที่สุดเลย เพราะว่า Sticky ทำไว้ดีมาก ก็นั่นแหละนะครับ เรื่องความชอบก็เป็นเรื่องของแต่ละคนไปแล้วแต่ taste คนฟังว่าชอบแบบไหนแนวไหน แต่ก็เป็นการสานต่อความปังของ Kiss of Life ที่ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูตอนขึ้นโปรโมทรายการเพลง ว่าแม่เกาเขาเนี่ยจะกรี๊ดกราดกับความเลิศความแบบสับๆของ Kiss of Life กันมากแค่ไหน แต่เพลงเนี่ยถือว่าดีมากเลยเหมือนกันนะครับ ตามสไตล์ของ Kiss of Life เลย ไม่ซ้ำแนวเดิม และก็เปลี่ยนแนวใหม่ไปเรื่อยๆ เพิ่มความปังทดลองหลายๆทาง แต่พอดีว่า Kiss of Life เนี่ยก็ทำได้ดีทุกทางเลยนะครับ อาจจะแตกต่างไปจาก Sticky เพราะมันคือในคนละเพลงกันก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ที่แน่ๆ ใคร ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ซึ่งเราคิดว่าคนน่าจะชอบเยอะมากกว่าคนไม่ชอบอีกทำถึงขนาดนี้แล้วอวยยศ Kiss of Life กันนะครับ และนี่คือ สอง วงเกิร์ลกรุ๊ปที่ปล่อยผลงานเพลงมาในวันนี้ ITZY กับเพลง Gold แล้วก็ Kiss of Life กับ Get Loud ใครได้ดูได้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่าคอมเมนต์มากันนะครับว่าเต็ม สิบเนี่ยให้คะแนนทั้ง สอง วงเท่าไหร่ หรือว่าชอบเพลงไหนของใครมากกว่ากัน คลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่นะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง